สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาอีกแล้วครับส้มโอ ลงอีกแล้วครับ มาใหม่สุมือครับส้มโอนี่ครับผม ใหม่ทุกวันครับ มาลงใหม่ๆสดๆทุกวันครับ ข้าวหอมส้มโอ อีกแล้วพี่น้องลงอีกแล้วขั้นพูกันนาจะเป็นข้าวเหนียว บ้านสะอู้ ลุยลุย นี่ก็ข้าวท่อนครับ นี่ข้าวถัง สดๆทุกวันครับ ข้าวหอมตราส้มโอมาอีกแล้วโอ้ ลงไม่สุมือเลยครับ และอยากได้ครับโกดังข้าวอุดมโชคสาขาคลองหลวง สั่งได้ครับสั่งได้ นี่มา มาสุมือเลยอีหลีเนาะเออ ได้ได้ได้เขาว่าแล่นเอามือละเดือนนี้ยี่สิบกว่าเที่ยวแล้วเขาว่า
สิบห้าสิบห้า
สิบห้าแล้วบ่โอ้ คักคักคัก ขนาด น่าจะเป็นข้าวเหนียวครับมัน บ้านสะ เป็นรถข้าวเหนียว อันนี้เป็นสมโอ ครับตอนนี้คุณ เอาเขาไปใส่หลีดใส่หลีดไว้ใส่หลีดใส่หลีดไว้ เดี๋ยวคอยมาลงทีหลังครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ